สวัสดีจ้า ทักทายเวลาเที่ยงในนอร์เวย์จ้ะพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้ก็สิหกโมงแลงเนาะจ้ะ มื้อนี้แดดมาแดดเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มเห็นแดดแล้วเนี่ยจ้ะ สาวชมพู่เริ่มมีแดดแล้ว ดีใจจ้ะได้ได้เห็นแดดจ้ะ แดดเริ่มมาแล้วจ้ะ เริ่มมีแดดให้มาเห็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้อง บ่ฮอดดอกว่าสองชั่วโมงบ่เคยฮอดดอกช่วงนี้พี่น้อง แล้วก็ อีกสองอาทิตย์สาวชมพู่ก็สิได้รับแดดอันหลายขึ้นพี่น้องแดดก็สิเริ่มมาเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย ดีใจค่ะ เห็นแดดมาก็ดีใจจ้ะเพราะว่า อยู่กับความมืดมาหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องซี่ละจ้ะอยู่นอร์เวย์ยามหนาวร้อนก็แจ้งเบิดมือเบิดคืนพอหนาหนาวก็มืดเบิดมือเบิดคืนสิเห็นความสว่างนิดหน่อยแต่ว่าบ่มีแสงแดดจ้ะ เริ่ม เริ่มมีแสงแดดมาให้เห็นแล้วจ้ะ หิมะก็บ่มีจ้ามื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะ ลมหนาวนิดๆแต่ลมบ่แฮงจ้ะ มาทักทายกันจ้าพี่น้อง มาทักทายพี่ทักทายน้อง ออกมารับแสงแดดจักหน่อยจ้ะ เสียงดังจักหน่อยเนาะพี่น้องมีเสียงดังรบกวนเพราะว่า ข้างบ้านสาวผู้เขาเจ้าอั่นปรับปรุงบ้านใหม่เขาเจ้าเจาะหินเจาะหยังหั่นน่ะจ้ะ มันเลยเสียงดัง อากาศดีบ่จ้าพี่น้อง มาแบ่งความเย็นไปจากสาวสีภูเลยเด้อจ้าเด้อ เมืองไทยก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะพี่น้องเนาะบัดอยู่นี่ก็หนาวโพดหนาวโพ มีแต่อั่น แม่คะนิ่งจ้ะบ่มีหิมะเดี๋ยวสาวสีภูสิให้เบิ่งแม่คะนิ่ง ไปเบิ่งแม่คะนิ่งอยู่ต่อหน้า <laughs> บ่แม่นต่อหน้าเด้อพี่น้องกอหญ้าแต่มันมีบ่หลายดอกพี่น้องแม่คะนิ่งมัน เหมือนละลายไปแน่แล้วมื้อนี้ก็ สาวสีภูว่าอากาศดีอยู่ พุ่นน่ะหลังคาบ้านเขาเจ้าก็เป็นแม่คะนิ่งพี่น้องขาว เดี๋ยวสิเบิ่งแม่คะนิ่งกันจ้ะ นี่ละจ้ะแม่คะนิ่งอยู่ย้อนหญ้าหลังบ้านสาวสีชมพูจ้ะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องงามบ่จ้ะ ปานคริสตัลเนาะจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติที่สวยงามจริงๆช่วงนี้ก็ได้เห็นแต่แม่คะนิ่งละพี่น้อง บ่ได้ไปเล่นหิมะอยู่ แต่ว่านอกเมืองก็พอสิมีแน่แล้วล่ะจ้ะ เนี่ยพี่น้องมันก็เป็นน้ำแข็งเนาะ จับออกแล้วก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ สวยๆงามๆ นี่ล่ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งเลยเนี่ยจ้ะ แม่คะนิ่งก็คือ น้ำค้างแข็งตัวเนาะพี่น้องคนภาคอีสานก็เลยเอิ้นแม่คะนิ่ง แต่ทางภาคเหนือเขาเจ้าก็สิเอิ้นเหมยขาบจ้ะ นี่แหละพี่น้อง มันมีบ่หลายจ้ะ มีหน่อยๆ มันไปเบิดแล้ว มีนิดๆหน่อยๆนี่จ้ะ เวลาเห็นแดดนี่ดีใจดีใจเด้อพี่น้องบ่แม่นตั้งแต่เพาะสาวสีชมพู ทุกคนในนอร์เวย์นี่แหละจ้ะคันเห็นแสงแดดนี่ดีใจ แม้แต่ฝรั่งเองก็ดีใจจ้ะเวลาเห็นแสงแดดมันรู้สึกสดชื่น มันรู้สึกมีชีวิตชีวาเนาะจ้ะเนาะ พากันอยู่กับความซึมเศร้าเงียบเหงามา กับความมืด พอเห็นแสงแดดก็จะมีความสุขกัน บ่ออกไปย่างไกลดอกพี่น้อง ขี้คร้านออกไปย่างมื้อนี้ เฮ็ดเวียกงานบ้านนำจ้ะก็เลย ออกมาสูดอากาศอยู่หลังบ้านซื่อๆจ้ะ มื้อนี้ หลังบ้าน แปลงผักสาวสีชมพูพี่น้องอัน อันนี้แปลงอันสะระแหน่สาวชมพู สาวชมพูปลูกกระเทียมไว้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวชมพูเห็นเขาเจ้าแนะนำว่าปลูกกระเทียมช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเพราะเขาอัน หน้าร้อนมาก็สิได้กู้ได้เลย มันก็ขึ้นเด้อพี่น้องหนาวๆกระเทียมเนี่ยเห็นบ่จ้ะเนี่ยมันขึ้นแล้วสาวชมพูปลูกตอนเดือนพฤศจิกาจ้ะ เนี่ยจ้ะมันขึ้นขึ้นมาแล้วจ้ะ เขาเจ้าว่ากระเทียมมันโพ เอ้ยมันทนมันโพมันทนหนาว สาวชมพูอยากรู้ว่ามันเป็นหัวไปเดี๋ยวสาวชมพูสิลองเอานี่ขุดเบิ่งอันนี้ก็แม่นกระเทียมจ้ะสาวชมพูลงกระเทียมไว้ โอ้ย โอ้ยมันดึงบ่ขึ้นอันตอไม้มันแข็ง โอ้ยสาวชมพูว่าสิขุดเบิ่งสิขุดเบิ่งได้บ่เนี่ยพี่น้องมันแข็งขี้ดินมันแข็ง มันเจาะบ่ลงว่าสิขุดเบิ่งหัวกระเทียม ขี้ดินมันแข็งพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันจุดบ่ได้ ขุดบ่ได้พี่น้องขุดบ่ได้ ผุนสาวชมพูอัน ตีคอกไม้ไว้ถ้าปลูกผักซัมเมอร์ อากาศหนาวเย็น อยู่บ่ได้โดนดอกจ้ะเริ่มหนาวแล้วบ่ได้ใส่ถุงมือออกมานำ ทักทายกันเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวชมพูบ่ได้ไปไสสาวชมพูก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะก็เลยออกมาทักทายเล็กน้อย กับเก็บภาพวิวบรรยากาศอันหลังบ้านมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งมื้อนี้สาวชมพูก็สิขอตัวไปแล้วขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวชมพูทุกการติดตามเด้อจ้าสาวชมพูขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ